สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับพี่หนึ่ง portanapat สองพันสิบ ครับวันนี้มาแนะนำล้อตัวใหม่อีกแล้วครับ Black Rhino Shredder ครับตัวนี้ครับมาในไซส์ สิบเจ็ดคูณเก้า นะครับ Offset ศูนย์ครับหกรูหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับตัวนี้ก็เป็นล้อรูรถกระบะทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็น Revo Fortuner Ford นะครับ Isuzu ใส่ได้ทั้งหมดเลยครับตัวนี้นะฮะขอบ สิบเจ็ด เนี่ยใส่กับยางเดิมก็หล่อครับหรือว่าจะมาใส่ยาง บี เอฟ หรือ Toyo เนี่ยเข้ากันสุดๆครับตัวนี้นะฮะเป็นสีพิเศษนะครับเป็นสี gun metallic นะครับขอบเป็นสีดำนะครับแบบนี้ครับก็เป็นสี two-tone ครับถ้าคุณใส่ล้อ Black Rhino ตัวนี้เนี่ยคุณโดดเด่นเข้มเท่ไม่ซ้ำใครแน่นอนครับคุณมั่นใจในเรื่องของความแข็งแรงความทนทานนะครับเพราะล้อตัวนี้รับน้ำหนักได้ลูกละหนึ่งตันหนึ่งนะครับสบายใจหายห่วงได้ครับในเรื่องของความแข็งแรงครับล้อ Black Rhino นะครับเราต้องบอกกันก่อนนะครับว่าล้อตัวนี้เนี่ยเป็นล้อแบรนด์อเมริกานะครับแบรนด์ชั้นนำของโลกนะครับอยู่ในเครือของ Wheels Pro นะครับที่อเมริกาเนี่ยได้รับความนิยมสูงสุดมากเลยนะครับถ้าอยากได้ล้อ Black Rhino นะครับหรือว่าล้อแบรนด์อเมริกาเนี่ยต้องนึกถึงเราครับผม portanapat สองพันสิบ ครับเรามีเกือบทุกรุ่นทุกแบบนะครับที่สำคัญครับเรามีเยอะที่สุดในย่านนี้ครับอยากได้นะครับอย่าลืมมาหาเราครับportanapat สองพันสิบ นะครับเรามีสองสาขาครับที่ลำลูกกาคลองสี่และชัยพฤกษ์ปากเกร็ดนะครับ